ลองจินตนาการวันที่ฝนเริ่มโปรยลงมา เสียงหยดน้ำตกกระทบหลังคาและพื้นถนน สะท้อนก้องไปทั่ว ผู้คนต่างรีบหยิบร่มขึ้นมากางเพื่อป้องกันตัวเองจากการเปียกปอน ร่มดูเหมือนเป็นของธรรมดาที่เราใช้กันจนชิน แต่ถ้าคุณย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ คุณจะพบว่ามันไม่ได้เป็นเพียงสิ่งของเรียบง่าย หากแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจ ความศักดิ์สิทธิ์ และความหรูหราที่มีรากเหง้ายาวนานมากว่าหลายพันปี เรื่องราวของร่มเริ่มขึ้นตั้งแต่ยุคอียิปต์โบราณ กว่า สามพัน ปีก่อนคริสตกาล ในดินแดนที่แสงแดดแผดเผาอยู่ตลอดเวลา ฟาโรห์และชนชั้นสูงจะมีข้าทาสคอยกางร่มที่ทำจากใบปาล์มหรือขนนก ไม่ใช่เพื่อกันฝน แต่เพื่อสร้างเงา เงาที่ในความเชื่อโบราณหมายถึงการปกป้องของเทพเจ้า ใครก็ตามที่ได้อยู่ใต้ร่มเงานั้น ก็คือผู้ที่ได้รับพรจากสวรรค์ สามัญชนไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะสัมผัส เพราะร่มคือเครื่องหมายของอำนาจสูงสุด ในอีกฟากหนึ่งของเอเชีย จีนโบราณได้คิดค้นสิ่งที่ทำให้โลกต้องจดจำ นั่นคือร่มที่สามารถพับได้ครั้งแรกของโลก และทำจากไม้ไผ่และผ้าไหม เพื่อให้ทนทานต่อน้ำฝน พวกเขาใช้น้ำมันหรือแว็กเคลือบผ้าไว้ ร่มในราชสำนักจีนไม่เพียงแต่ใช้ป้องกันธรรมชาติ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของฐานะ ยิ่งร่มมีชั้นซ้อนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแสดงถึงตำแหน่งสูงส่งของเจ้าของ ร่มหนึ่งชั้นอาจจะเป็นของขุนนาง แต่ร่มที่มีหลายชั้นคือสิ่งที่จักรพรรดิเท่านั้นจะครอบครองได้ เมื่อร่มเดินทางมาถึงโลกตะวันตก มันก็เปลี่ยนความหมายอีกครั้ง ในกรีกโบราณ ร่มถูกใช้ในพิธีบูชาเทพเจ้า และหญิงสาวที่ถือร่มเพื่อแสดงถึงความสง่างาม ความงาม ความอ่อนช้อย ต่อมาในจักรวรรดิโรมัน ร่มกลายเป็นสิ่งที่ชนชั้นสูงใช้เป็นประจำ ท่ามกลางแดดจ้า เรามักเห็นภาพทาสถือร่มให้เจ้านาย ร่มจึงไม่ใช่เพียงสิ่งของ แต่เป็นภาพแทนความแตกต่างทางชนชั้นที่ชัดเจน ที่อินเดีย ร่มถูกยกระดับเป็นสัญลักษณ์ทางศาสนา ฉัตรที่เราเห็นอยู่เหนือพระพุทธรูปหรือสถูป คือร่มที่แสดงถึงการปกป้องจากสิ่งชั่วร้าย และยิ่งมีหลายชั้นก็ยิ่งบ่งบอกถึงพลังและบารมี ศาสนาฮินดูเองก็ใช้ร่มเป็นเครื่องหมายแห่งความศักดิ์สิทธิ์ ส่วนในศาสนาคริสต์ พระสันตะปาปามีร่มเล็กที่ชื่อว่า ออมเบริโน ที่ใช้ในพิธีสำคัญ ร่มจึงมีความหมายเชื่อมโยงกับความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาไปทั่วโลก แต่ในยุโรปยุคกลาง ร่มกลับเลือนหายไป ผู้คนใช้เพียงผ้าคลุมศีรษะเพื่อกันฝน ร่มดูเหมือนจะหมดบทบาท จนกระทั่งยุค Renaissance มาถึง ที่อิตาลีและฝรั่งเศส ร่มหวนกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ในฐานะแฟชั่นสุดหรูของสตรีชั้นสูง ร่มถูกประดับด้วยผ้าไหม ลูกไม้ และงานปักทอง มันไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่กลายเป็นงานศิลปะที่สะท้อนความหรูหราของผู้ครอบครอง เรื่องเล่าที่น่าจดจำที่สุดเกิดขึ้นในอังกฤษ ศตวรรษที่ สิบแปด เมฆฝนเคลื่อนคล้อยมืดครึ้มเหนือบ้านเมือง ถนนเปียกแฉะด้วยสายฝน ผู้คนเดินอย่างเร่งรีบ บางคนคลุมผ้าหนาๆ บางคนหลบเข้าไปตามชายคา แต่ท่ามกลางฝูงชนที่เปียกปอน ชายคนหนึ่งกลับกางสิ่งแปลกประหลาดออกมาเหนือศีรษะ มันคือร่ม ชื่อของเขาคือ Jonas Hanway ชายชาวอังกฤษผู้เป็นทั้งนักเดินทาง นักการกุศล และนักเขียน เขาเคยท่องไปไกลถึงรัสเซีย เปอร์เซีย และยุโรปแผ่นดินใหญ่ และในระหว่างการเดินทางนั้นเอง เขาได้เห็นสิ่งที่ผู้คนใน London ยังไม่คุ้นตา ร่มที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในฝรั่งเศสและอิตาลี เมื่อกลับมาอังกฤษ เขาตัดสินใจกางร่มท่ามกลางสายฝน โดยไม่สนว่าผู้ชายในประเทศนี้ยังไม่เคยทำกันมาก่อน เสียงหัวเราะเยาะดังขึ้นจากสองข้างถนน ผู้คนชี้มือบอกว่าเขาดูแปลกประหลาดเกินทน เพราะในเวลานั้นร่มถูกมองว่าเป็นของผู้หญิง ส่วนผู้ชายที่อยากกันฝนก็มักจะใส่เสื้อคลุมหนา หรือไม่ก็เรียกรถม้าแทน กระทั่งคนขับรถม้าหลายคนยังไม่พอใจ เพราะการกางร่มทำให้ผู้โดยสารไม่จำเป็นต้องพึ่งพาพวกเขาในวันที่ฝนตกอีก แต่ Hanway ไม่สนใจ เขายังคงกางร่มทุกครั้งที่ฝนตก เขาเดินไปตามท้องถนนราวกับนี่คือเรื่องธรรมดา ท่าทีที่ไม่ไหวหวั่นต่อเสียงเยาะเย้ยของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจทำให้ชายอังกฤษคนอื่นๆ ค่อยๆหันมาทำตาม จากสิ่งที่เคยถูกหัวเราะ กลับกลายเป็นเรื่องที่ใครๆก็ยอมรับได้ในที่สุด ภาพผู้ชายกางร่มจึงไม่ใช่สิ่งแปลกอีกต่อไป และชื่อของ Jonas Hanway ก็ถูกจดจำในประวัติศาสตร์ในฐานะบุคคลแรกที่กล้าใช้ร่มใน London เรื่องเล็กๆที่ดูเหมือนไร้สาระนี้ แท้จริงแล้วสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและค่านิยมในสังคมอังกฤษ ร่มไม่ได้เป็นเพียงเครื่องป้องกันฝน แต่มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้า กล้าที่จะไม่เดินตามกรอบเดิมๆ กล้าที่จะยืนหยัดท่ามกลางเสียงหัวเราะ และกล้าที่จะทำให้โลกเปลี่ยนไป เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบเก้า การปฏิวัติอุตสาหกรรมได้เปลี่ยนร่มให้กลายเป็นสิ่งของที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคน โครงร่มทำจากเหล็กแทนไม้ไผ่ แข็งแรงทนทานและกางได้ง่ายขึ้น การผลิตจำนวนมากทำให้ร่มแพร่กระจายไปทั่วโลก จากสัญลักษณ์ของกษัตริย์และขุนนาง ร่มกลายเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันของทุกครัวเรือน ในศตวรรษที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ร่มถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์มากขึ้น ทั้งร่มพับหลายตอน ร่มกันลมแรง ร่มกลับด้าน ร่มกันรังสี ยู วี จนถึงร่มแฟชั่นที่ออกแบบมาให้เข้ากับสไตล์การแต่งตัว และที่น่าสนใจคือ ร่มยังกลายเป็นสัญลักษณ์ทางสังคมและการเมือง อย่างเช่น Umbrella Movement ในฮ่องกง ที่ผู้ประท้วงใช้ร่มเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่อเสรีภาพ และนี่คือเรื่องราวการเดินทางยาวนานของร่ม จากเงาศักดิ์สิทธิ์ในอียิปต์ จากนวัตกรรมในจีน จากแฟชั่นในยุโรป จนถึงสัญลักษณ์ทางการเมืองในยุคใหม่ ทุกครั้งที่คุณกางร่มเพื่อกันฝน ลองนึกย้อนกลับไปว่าของเล็กๆชิ้นนี้เคยเป็นสมบัติที่มีไว้สำหรับกษัตริย์ ฟาโรห์ และนักบวช ก่อนจะกลายมาเป็นสิ่งที่ทุกคนบนโลกใช้ได้อย่างเท่าเทียม